สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทอดสอบเสียงสามเสียงค่ะ เสียงที่หนึ่ง ฉันคิดถึงเธอจังเลย เสียงที่สองค่ะ เพื่อนกันตลอดไป เพื่อนกันตลอดไป ไม่ว่ากี่ปี เราขอสาบานจะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เสียงที่สามค่ะ ฉันอยากบอกว่าเธอน่ารักตอนเมา เธอน่ารักเบาเบาเธอน่ารักตอนเมาไม่เอาหรอก ถ้าเธอน่ารักตอนเมา เธอน่ารักเบาเบาเธอน่ารักตอนเมาไม่เอาหรอก ฉันบอกว่าเธอน่ารักตอนเมา เธอน่ารักเบาเบาเธอน่ารักตอนเมาไม่เอาหรอก จบแล้วจ้า